นี่ไง เกิดอะไรขึ้น
คือเราสั่งโก๊ะตี๋อะค่ะข้าวมันไก่งงไปหมดแล้วพูดงง
สั่ง โก๊ะตี๋ครับ
เนื้อมันดูแน่นมากอะตูน
คือเนื้อมันนุ่มชุ่มชื่น
ใช่ ดูแน่นอะแล้วพี่ดีมสั่งเกาเหลามาไม่น่าเชื่อมีตีน
แล้วเราอึ้งอ่ะ ใช่
ตีนน่ากินมาก
อันนี้ดูน้ำซุปดิ นี่คนละชามนะ
นี่เทียบมือให้ดูคือซุปเท่ามืออะ
คือพี่มดมือใหญ่
เออ
ไม่ใช่
สุดยอดอ๋อแล้วก็โกติมีน้ำของตัวเอง
อ่ะ เหมือนคุณลุง
เหมือนคุณลุง KFC อ่ะ
ไหนครับ ดูดิ แนวอ่ะ
แนวมากแนวมาก
วันนี้ Sissme ก็พาชิมตามปกตินะคะ
น้ำจิ้ม
ซึ่งมีคุณลุง <laughs> คุณลุงกินก่อนเลย ไม่รอใคร